สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel วันนี้ป้าก็มารดน้ำต้นไม้ มานั่งอยู่ตรงนี้รอน้ำที่จะรด เพราะว่าตรงนี้ต้องการน้ำเยอะนะ ป้าก็ปล่อยสายยาง ลงให้ ต้นฟอกเทลนี้ได้กินน้ำเยอะๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้โดนตัดนะคะ โดนตัดไปโดน วันก่อนไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนนู่นนะคะ พี่น้องก็มาช่วยตัดกิ่ง มันก็มีแผล เพราะว่าจะต้องได้รับน้ำนะคะ เพื่อบำรุง และนี่เลย อันนี้คือที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือขี้เลื่อย ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยจาก ที่ช่างใช้เลื่อยตัดต้นฝ้ายคำออกจากตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้จะมีต้นฝ้ายคำอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสูงขึ้นไป บังป้าย แล้วก็ขึ้นไปถึงสายไฟนะคะ เหมือนที่ป้าลงคลิปให้ดูนะคะ ก็เอาออกแล้ว เอาตอตัดทั้งต้นทั้งตอออกเรียบร้อยแล้วนะคะ หวัดดี น้องแกะน้อย น้องแกะน้อยก็ดำมิดหมีแล้ว ยังไม่มีเวลาทำความสะอาด ยังไม่มีเวลาทาสีให้ใหม่เลยสำหรับน้องแกะน้อย ป้าก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือทำความสะอาดออกนะคะ ทำความสะอาด เพื่อที่ช่างจะได้มาตกแต่งให้ใหม่ก็คือทาสีใหม่นั่นเอง ทาสีใหม่อาจจะปรับตัวหนังสือใหม่ไหม หรือว่าจะเอาเหมือนเดิมแต่เพิ่มสีอะไรแบบนี้ก็ต้องดูกันนะคะ ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะ แต่สำหรับป้ายนะคะ ป้ายที่ติด ไวนิลนะคะ ที่ติดอยู่ข้างผนังนี้ต้องแกะออก แล้วก็ต้องหารูปใหม่มาติด เพราะว่ามันหมองละหลายปีแล้วนะคะ แต่รูปใหม่สวยๆก็ยังถ่ายแล้วยังหาไม่เจอเลย แต่งสวยมาถ่ายนี่ยังหาไม่เจอเลยนะคะ มันรูปเยอะมาก รูปเยอะมาก อู้ยดูสิเนี่ย ขาดน้ำมากเลยพี่น้อง ขนาดป้าปล่อยน้ำใส่ตั้งนานแล้วมันยังมองไม่เห็นว่ามันจะพอเลยนะคะ ยังไม่เห็นความชุ่มชื่นเกิดขึ้นมาเลย ยังหายแซบหายสอย หายไปเลยสำหรับน้ำ อันนี้ก็สาบเสือ นี่อะไร เขาเรียกอะไร สาบเสือก็อาจจะคนละอย่างเนาะ ต้นอะไรที่ป้าซื้อมาปลูกนี้ก็คือไม่ได้ผล เพราะมันเป็นผลไม้ทางเหนือเนาะ ที่เขามีอากาศเย็นๆ โอ้ แห้ง แห้งมากเลยสำหรับ ดอกไม้ของยาย ต้องรดเยอะๆหน่อย พอฝนไม่ตก มันก็จะเป็นเดือนแล้วมั้ง ฝนไม่ตกเนี่ย ใช่ บางวันมันก็แค่รินๆมานิดหน่อย รินๆนิดหน่อย ไม่พอที่จะได้ เป็นประโยชน์กับต้นไม้เนาะ ดินแค่นิดเดียวเอง อันนี้ก็ต้องให้น้ำ ที่ไหนๆมันก็อยากกินน้ำหมดเลยแหละตอนนี้ ถ้าไม่ได้ทำอย่างหนึ่งป้าก็ต้องทำอย่างหนึ่งเนาะ สายน้ำไม่คอยท่า วันเวลาก็ไม่คอยใคร เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ ป้าก็จะรด อันนี้ก็คือน่าจะได้เปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ เฟื่องฟ้า น่าจะเอาต้นใหม่มาลงแทน แต่กระถางยังใช้ได้อยู่ กระถางยังใช้ได้อยู่ ป้าน่าจะไปซื้อพวกที่เป็นถุงเนาะ พวกที่เป็นถุง เอามาลงกระถางพวกนี้แทนนะคะ ดู อยากจะกินน้ำกันทั้งนั้นเลย ร้องขอน้ำกันระงมเลยนะพวกเจ้านี่ คอแห้งก็แห้ง นี่แหละ ความแห้งแล้งไม่ปราณีใคร ป้าจึงร้อนใจมากๆ อยากให้ช่างต่อน้ำสปริงเกอร์เร็วๆ แต่ช่างก็ไปภาระธุระอยู่เพิ่งได้มา เพิ่งได้มาก็คงจะเตรียมไว้บ้างนิดหน่อย แต่คงไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จไหม เพราะว่ามันก็เยอะต่อลงไปจนถึงห้วยนู้นเลยนะคะ ต่อลงไปจนถึงห้วยเลย ตอนนี้ป้าก็ใช้น้ำจากประปานะคะ รด เพราะว่าระบบน้ำโซลาร์เซลล์นี่มันแรงนะ แรงดันมันเยอะ แล้วก็ถ้าแดดเยอะๆมันก็จะเปิดน้อยก๊อกไม่ได้ ต้องเปิดได้หลายก๊อกขึ้นมา ก็ดีด้วยนะ จะได้รดเสร็จเร็วๆ แล้วที่สำคัญป้าว่าจะไม่รดเองนะ ปีนี้ว่าจะให้สปริงเกอร์รดแทน ดีจัง ป้าก็ออกไปทำงานสบายใจกับคุณลุง เวลามีแดดออกมามันก็จะรดของมันเองเลยนะคะ น้ำก็สปริงเกอร์ก็จะรดสวนให้ป้าเอง แล้วกลับมาค่อยมาปิดแดด หรือไม่ก็แดดลงไปแล้วมันก็จะหมดเองนะคะ สำหรับน้ำบาดาลโซล่า ความจริงก็ดีด้วยนะที่มันเป็นบ่อใหญ่ที่มันลงไปที่เดิมไม่ได้ ไม่งั้นป้าคงจะเอาอันเดิมออก พอดีมันก็เลยดีตรงที่ว่า เอาไว้ทั้งสองบ่อ ทั้งน้ำบาดาลไฟฟ้า ทั้งบาดาลโซลาร์เซลล์ มันก็เลยดีด้วย ถ้าอันนึงใช้ไม่ได้ อย่างเช่นไม่มีแดด เราก็ใช้อีกอันนึงถ้าอันนึงไฟดับ ใช้ไม่ได้ เราก็ใช้อาศัยที่มันมีแดดนี่แหละ รดแทนเลย นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องมาทำความสะอาดนะจ๊ะหนาล้านเพิ่นที่ป้าเอิญมันว่าหนาล้านเพิ่น ต้องมาทำความสะอาดออกให้มันน่าดูน่าชม ตอนนี้ไม่มีฝ้ายคำแล้วเด้ออยู่ให้ได้นะ อันนี้ลิ้นมังกรนะคะ ต้นพวกนี้คือลิ้นมังกรที่ป้ามาปลูกไว้รอบๆของต้นฝ้ายคำเมื่อก่อนนี้มันก็อาศัยอยู่ด้วยกันกับต้นไม้ใหญ่ แต่ตอนนี้ จะต้องรดน้ำ เยอะๆด้วยเหมือนที่อื่น เพราะอะไร ไม่มีต้นไม้ใหญ่ดูดน้ำหาน้ำมาเลี้ยงแล้ว ต้องกินน้ำจากที่เราให้เขาเท่านั้น เนี่ยจระเข้บางคนก็เรียกว่าจระเข้บางคนก็เรียกว่า ต้นไก่ป่าหรืออะไรนี่แหละ ก็ปลูกเอาไว้เยอะนะคะ ฝนแรงฝนแรง ฝนแรงแล้ว ต้องรดน้ำให้ทัน งานก็ต้องทำให้ทัน ว้าว แยกร่างดีไหม แยกร่างดีไหมเอ่ย แยกได้ก็ดีนะสิ ถ้าแยกได้ก็ดีนะจ๊ะ อู้มีแต่อยากจะรด อะไรอะไรก็อยากจะกินน้ำด้วยกันทั้งนั้นเลย อ่ะกินซ้ำนี่พ่อบ่ตายกันเด้อ ต้นไม้เอ่ย ให้กินคนละนิดละหน่อย พอให้มีชีวิตรอดไปได้ก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยกินแบบอิ่มหนำสำราญเมื่อค่อยมีเวลาเด้อจ้าเด้อ โห อ่ะชวนชม ชวนชมก็อยากจะกินน้ำ ไม่ต้องการน้ำแฉะมาก แต่ก็ต้องการน้ำตลอด เหมือนกัน ทุกอย่างนั่นแหละ ที่เป็นพืชนะคะ พอหน้าแล้งเขาก็ต้องการน้ำเราก็ต้องให้น้ำ พอฤดูฝนก็ดีหน่อยตรงที่ไม่ต้องรดน้ำแต่ มันก็มีหญ้า มีวัชพืช ให้เราดูแลเหมือนที่ 2-3 วันที่ผ่านมา ทีมงานช่างกว่าจะได้ติดน้ำสปริงเกอร์ได้เขาก็ต้องมาช่วยกันตัดหญ้าออก เพราะว่าคุณลุงตัดคนเดียวมันไม่ทันนะคะ ไม่ทันแน่ๆนะคะ ทั้งไม่มีเวลาแล้วก็กำลังด้วย กำลังก็จะต้องใช้เยอะต้องอาศัยพลังหนุ่มเข้ามาช่วยกัน ช่วยตัด พลังทั้งหนุ่มทั้งสวแหละช่วยกันแล้วในที่สุดก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้ายังไม่ได้เดินลงไปดูเลยหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามเอิดเติดนะพี่น้องเนาะ เอิดเติดภาษาอีสานมะละค่ำเอิดเติดแปลว่า เรียน เตียนโล่งนะคะ เอิดเติดแปลว่าโล่งโล่งพี่น้องมันโล่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ